เรากล่าวคำไม่จริง เราพูดลวงโลก หรือเราเองพูดโกหกสามี เราพูดโกหกภรรยา เราพูดโกหกพ่อแม่ เราพูดโกหกคนอื่น พูดโกหกเจ้านาย พูดโกหกลูกน้อง หรืออาจจะพูดโกหกเพื่อนๆของเราเอง การพูดคำไม่จริง การพูดลวงโลกแบบนี้ มันก็จะมีโทษ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม channel กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับ เรื่องของวาจาไม่สะอาด ว่ามีอะไรบ้าง และถ้าเราวาจาไม่สะอาดนั้น จะได้รับผลกรรมอย่างไร เพราะในทุกวันนี้ พวกเราเองที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ เรายังครองเรือนอยู่ ก็อาจจะต้องทำมาหากิน เราเองจะต้องมีการพูด มีการสนทนากัน ซึ่งในการสนทนาของเรานี้เอง ที่จะทำให้วาจาหรือการพูดของเรานั้น อาจจะผิดพลาด อาจจะนำพาให้เกิดวิบากกรรมได้ ทำให้เรานั้นต้องได้รับผลกรรมอย่างไม่จบไม่สิ้น จากการพูดไม่ดี หรือจากการที่เราไม่สำรวมวาจานั่นเอง ซึ่งในเรื่องของการพูด หรือวาจาที่เราควรละ เราควรเว้นขาดนั้น ในอริยมรรคมีองค์8 พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่4ประการด้วยกัน นั่นก็คือ 1. เว้นขาดจากการพูดเท็จ ซึ่งการพูดเท็จนี้ก็อย่างเช่น เรารู้ก็บอกไม่รู้ หรือเราไม่เห็นก็บอกเห็น เราไม่รู้ก็บอกรู้ เรากล่าวคำไม่จริง เราพูดลวงโลก หรือเราเองพูดโกหกสามี เราพูดโกหกภรรยา เราพูดโกหกพ่อแม่ เราพูดโกหกคนอื่น พูดโกหกเจ้านาย พูดโกหกลูกน้อง หรืออาจจะพูดโกหกเพื่อนๆของเราเอง การพูดคำไม่จริง การพูดลวงโลกแบบนี้ มันก็จะมีโทษ ทั้งอย่างหนักและก็อย่างเบาด้วย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าโทษอย่างหนักจากการพูดเท็จ หรือพูดคำไม่จริงนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ถ้าทำให้เจริญทำให้มากแล้ว ส่วนวิบากกรรมอย่างเบาก็จะเป็นไปเพื่อการถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง คืออาจจะถูกใส่ร้ายถูกใส่ความด้วยคำไม่จริง ทำให้เรานั้นได้รับความเดือดร้อน ได้รับความอับอาย ได้รับความทุกข์ จากการถูกใส่ร้ายถูกใส่ความด้วยคำไม่จริง นี่คือวิบากกรรมจากการพูดเท็จ หรือจากการพูดโกหก ฉะนั้นเราเองก็ควรพูดแต่ความจริง ตามรักษาความจริงไม่กล่าวลวงโลก ส่วนข้อที่สองก็คือ เว้นขาดจากการพูดยุให้แตกกัน หรือเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด เพราะการพูดส่อเสียดหรือการพูดยุยงให้แตกกันนี้ มันก็จะมีโทษเช่นเดียวกัน อย่างเช่นฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้น หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้ เพื่อให้เขาแตกกัน ชอบทำคนที่พร้อมเพรียงกัน คนที่สามัคคีกัน คนที่รักกัน ก็ไปพูดยุให้เขาแตกกัน ทำลายความสามัคคีของเขา ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อน ทำให้เขาได้รับความทุกข์ อย่างเช่นเราเองชอบเอาเรื่องของคนนี้ไปเล่าให้เพื่อนอีกคนฟัง หรือเอาเรื่องของเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเล่าให้กับเพื่อนคนนี้ฟัง แล้วก็พูดยุยงให้เขาทั้งสองคนนั้นเกิดการเข้าใจผิด เกิดการไม่ชอบกัน เกิดการเกลียดกัน อย่างนี้ก็จะเป็นการพูดยุให้คนอื่นแตกกันก็จะมีโทษ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ก็จะเป็นไปเพื่อนรก กำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าไม่ถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย วิบากกรรมอย่างเบาจากการชอบพูดยุให้แตกกัน ชอบพูดส่อเสียดนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อแตกจากมิตร คือจะไม่มีใครอยากคบหา หรือคบกับใครแล้วก็ต้องแตกแยกกัน อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะเป็นคนที่ชอบพูดยุยงให้คนแตกกัน นี่คือวิบากกรรมอย่างเบาจากการพูดส่อเสียด หรือพูดยุยงให้แตกกัน ฉะนั้นเราเองก็ควรจะเว้นขาด เราไม่ควรจะเอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้นให้เขาทะเลาะกัน หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วก็ไม่ควรจะเอามาบอกฝ่ายนี้ เพื่อให้เขาทั้งสองนั้นเกิดการทะเลาะกัน เราควรจะทำให้คนที่เขาแตกแยกกัน ให้เขาสามัคคีกัน เราพูดคำที่ให้เกิดความสามัคคี ให้เกิดความรักกัน หรือคนที่เขาสามัคคีกันอยู่แล้ว เขารักกันอยู่แล้ว เราเองก็ไม่ควรจะไปพูดยุยงให้เขาแตกกัน เราควรจะสรรเสริญคนที่สามัคคีกัน คนที่เขารักกัน ส่วนข้อที่3ก็คืองดเว้นจากการพูดคำหยาบ การพูดคำหยาบนี้ก็จะเป็นคำพูดที่กระทบกระเทียบ เป็นคำพูดที่ประกอบด้วยความโกรธ ความมีโทสะ ทำให้เขาเกิดความคิดมาก เกิดความทุกข์ใจ เราก็ควรงดเว้น เพราะถ้าเราไม่เว้นขาด เราพูดด้วยความโกรธ ความมีโทสะ ด้วยคำแสบๆเผ็ดๆ ด้วยความโมโห หรือพูดกระทบกระเทียบ ทำให้คนอื่นทุกข์ใจ ทำให้คนอื่นไม่สบายใจ ก็จะมีโทษ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า โทษของการพูดคำหยาบ ถ้าเราทำให้เจริญ ทำให้มากแล้ว ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือวิบากกรรมอย่างหนัก ส่วนวิบากกรรมอย่างเบาจากการทำให้คนอื่นเสียใจ จากการพูดคำแสบๆเผ็ดๆด้วยความโกรธ วิบากกรรมอย่างเบาก็คือ จะได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ คือเราจะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ เป็นเสียงที่เราไม่อยากฟัง เช่นเราเองอาจจะพูดคำหยาบๆคายๆกับที่บ้าน กับสามี หรือกับภรรยาด้วยความโกรธ เราด่าพ่อแม่ เราด่าลูก เราด่าสามี เราด่าภรรยา แต่พอเราไปทำงาน เราก็อาจจะโดนเจ้านายดุ โดนเจ้านายด่า โดนเจ้านายว่า เราเองทั้งวันก็จะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ หรืออยู่ๆเราเองก็อาจจะถูกคนอื่นนั้นมาด่าเรามาพูดกับเราไม่ดี มาพูดด้วยความโกรธ ทั้งที่เราเองก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เขาโกรธ ไปทำอะไรให้เขาต้องมาด่ามาว่าเรา อันนี้คือวิบากกรรมอย่างเบาจากการที่เราชอบพูดคำหยาบ ฉะนั้นเราเองก็ควรพูดแต่คำที่ไพเราะ คำที่เกิดความพอใจ เป็นคำฟูใจ พูดไปแล้วก็ไม่กระทบกระเทียบกับคนอื่น พูดไปแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน พูดไปแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นนั้นลำบาก หรือทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ ส่วนข้อที่4ก็คือ เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ ซึ่งการพูดเพ้อเจ้อนี้ก็เป็นการพูดที่ไม่ถูกกาลเทศะ เป็นคำพูดที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งไป ไม่อิงธรรมไม่อิงอรรถะไม่อิงวินัย เป็นการพูดไม่มีที่ตั้งไม่มีหลักฐานอ้างอิง ซึ่งในเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อนี้ เราที่เป็นฆราวาสใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกก็ค่อนข้างที่จะรักษาได้ยากเพราะว่าพวกเราในแต่ละวันนั้นก็จะมีการพูดเล่นอยู่ตลอดเป็นคำที่ไม่มีประโยชน์เป็นคำสนุกสนานเป็นคำไร้สาระ ซึ่งก็จะเป็นการพูดเพ้อเจ้อฉะนั้นถ้าเราเองไม่อยากพูดเพ้อเจ้อเราเองก็จะต้องไม่พูดเล่นเพราะถ้าเรานั้นเป็นคนที่ชอบพูดเล่นชอบพูดเพ้อเจ้อ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างหนักจากการที่เราชอบพูดเพ้อเจ้อ ทำให้เจริญทำให้มากแล้วก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เช่นเดียวกันส่วนวิบากกรรมอย่างเบาจากการพูดเพ้อเจ้อนั้นก็คือ จะทำให้วาจาหรือคำพูดของเรานั้นไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครเชื่อในคำพูดของเราทำให้คำพูดของเรานั้นไม่มีน้ำหนักเป็นคำพูดที่ไร้สาระ ฉะนั้นเราเองก็ควรพูดแต่คำจริงพูดถูกกาลเทศะพูดแล้วประกอบด้วยประโยชน์พูดแล้วมีที่มาที่ไปมีหลักฐานอ้างอิงประกอบด้วยธรรมประกอบด้วยอรรถะประกอบด้วยวินัย ถ้าเราเป็นผู้ที่เว้นขาดจากการพูดเท็จ จากการพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันจากการพูดคำหยาบและเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อมันก็จะไม่มีโทษเป็นหนทางสายกลางเป็นหนทางหลุดพ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลและนิพพานในวันข้างหน้าครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในเรื่องของสัมมาวาจาในเรื่องของการพูดจาชอบกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ